เอาไง นี่เอาไปนะ แล้วเอาไปนะอย่างเดียวโอ้ยฟัง พูดไม่ค่อยเก่ง พูดหน่อย เรื่องติดป้ายมันดี ไม่รู้ วัดพระครูสุวรรณวัดสุวรรณ วัดนิเทศ ให้ไลฟ์สดไปเลยเพราะมันดูกันเยอะ
คลอง13ลำลูกกาได้นำ วัตถุสิ่งของ เป็น เครื่องครัว ที่จะทำ
ที่ ศูนย์โควิด ซึ่งโครงการศูนย์โควิดนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมรัตนภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ก็ได้เป็นผู้ที่ ได้ปรึกษาหารือกันกับคณะสงฆ์ ของจังหวัด ก็คือ ตอนนี้ก็มีโรคโควิด-19 ที่เป็นโรคที่ติดเชื้อ ที่ร้ายแรงทั่วประเทศ ส่วนประชาชนเขาก็มีศูนย์อยู่ สำหรับพระเนี่ย นะก็เป็นสิ่งที่ว่าจะไปอยู่กับ โรงพยาบาลสนามก็ดีโรงพยาบาล ของจังหวัดก็ดีหรือของอำเภอก็ดีก็คงไม่สะดวกนัก ท่านก็ได้ปรารภปัญหาสถานที่จนกระทั่งมาได้สถานที่ที่นี้ นะก็เป็นสถานที่ของเอกชนท่าน แต่ว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเก่า ก็มอบให้เป็นที่รักษาดูแลเป็นศูนย์โควิด หรือมีหมอมีประจำ ฉะนั้นแล้วก็เป็นโครงการของคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมรัตนภรณ์ ท่านก็มาตั้งศูนย์ให้และก็เฉพาะพระนะตรงนี้เฉพาะพระอย่างเดียว แล้ววันที่เรามาเปิดโครงการก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี มีเจ้าคณะจังหวัดพระเดชพระคุณเจ้าคุณธรรมรัตนภรณ์ และก็มี อนามัยฝ่าย สาธารณสุขจังหวัด ก็มีหลายฝ่ายได้มาเปิดแล้วก็นายกอบจ.นะก็มาร่วมด้วยในทำพิธี ที่ทำพิธีเปิดศูนย์ ที่นี่อาจารย์นั้นก็เป็นความสำคัญตอนนี้ก็มีพระอยู่ นะและตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญคณะสงฆ์ ได้ให้นี่หมอตะกูอยู่ตะกี้เนี่ยนะมีหมอส่งไป เพื่อไปตรวจสุขภาพพระสงฆ์เกี่ยวเรื่อง โรคโควิดเนี่ยทั้งจังหวัด ตอนนี้ก็คาดว่าคงจะเหลือสักอำเภอเดียวหรือสองอำเภอเนี่ย ทางด้านอำเภอเมืองหรือสามโคก แล้วก็ คงจะเหลือด้านนั้นส่วนทางด้านนี้ได้ตรวจไปแล้วอำเภอลำลูกกาธัญญะหนองเสือคลองหลวงเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วตอนนี้อยู่เขตอำเภอเมืองสามโคกคลองหลวง ก็คงจะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะฉะนั้นก็ถ้าไปเจอเชื้อก็จะเข้ามาอยู่ที่นี่เลย
ครับ
นะที่ศูนย์นี้ก็อยู่ที่คลองสี่นะ อยู่ใกล้ๆวัดอะไร วัดมงคลพุการามนะวัดที่อดีตเจ้าคณะอำเภอเก่านะเลยมานิดเดียวนะอยู่คลองสี่
ครับ
แต่ตำบลคลองสี่ซอย73นะเข้ามาจะตรงพอดีเลยใครจะมาเยี่ยมศูนย์ได้นะ
ครับ
ก็